เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะพาญาติโยม เที่ยวชมวัดท่าไม้อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้อายุเกือบห้าร้อยปีและสร้างสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ญาติธรรมญาติโยมท่านไหนที่มาเที่ยวทางเชียงใหม่ อยากจะมาไหว้มาสามาเที่ยวมาชมมาขอโชคขอพรหลวงพ่อโชคดีนะเจริญพรญาติโยมมาเที่ยวได้อาจารย์จะพาญาติโยมไปชมข้างนอกเนาะว่า วัดเราได้ประดับตกแต่งให้เป็นรมณียสถาน ท้าวเวสสุวรรณโยมตรงนี้ตรงประตูนี้รักษาประตูวัด พาญาติโยมไปเที่ยวชมข้างนอก อ่าตอนนี้พาญาติโยมไปชมข้างนอกเนาะ วัดมีพื้นที่ทั้งหมดเก้าไร่ตอนนี้ก็ กำลังพัฒนาให้เป็น วัด น่าท่องเที่ยวโยมแล้วก็เป็นรมณียสถาน นี่เป็นพระวิหารล้านนา ซึ่งสร้างมาหลายปีอายุหลายร้อยปีละ ญาติโยมที่ จะมาเที่ยวมาชมนะมาได้ทุกวัน พาญาติโยมไปทางนี้เนาะโยมเนาะ มีอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทย ตามประวัติท่านได้มาบูรณะพระวิหารเก่าแก่หลังนี้ทางวัดเลยได้จัดสร้างเป็นอนุสาวรีย์ญาติโยมมากราบมาไหว้มาขอพรที่นี่ได้นะครูบาเจ้าศรีวิชัย บริเวณวัดจะจัดเป็นโรมณียสถานให้ญาติโยมมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็ ญาติโยมที่มาก็จะได้ถ่ายรูปเซลฟี่ตามมุมต่างๆของวัด อันนี้จะมีมุมที่ญาติโยมมากราบไหว้ขอพรพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโนด้วย อาญาติโยมเนอะ นี่เป็นพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโนซึ่งทางวัดกำลังได้ให้ญาติโยมมากราบไหว้ขอพรจะมีครบทุกองค์นะโยมนะ ทั้ง ท้าววิรุณปับท้าววิรุณหกแล้วก็ท้าวทัตตรสแล้วก็ท้าวกุเวนญาติโยมก็มากราบไหว้ขอพรที่นี่ได้แล้วก็ข้างในยังมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโยมตามตำนานท่านได้มาสร้างวัดนี้ให้กับองค์คนรักองค์มณีจันทร์ ญาติโยมที่มาก็มากราบไหว้ขอพรท่านได้นะ ประติมากรรมของวัดก็จะเป็นการสร้างเป็นประติมากรรม สวยงามญาติโยมที่มาเที่ยวก็จะมีดอกไม้ร่มรื่นดอกไม้สดนะโยมนะเป็นดอกไม้ที่ทางวัดปลูก ต้อนรับศรัทธาญาติโยม เดี๋ยวพาญาติโยมเข้าไปชมข้างในแป๊บหนึ่งนะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นวนอุทยานซึ่งอาจารย์จัดเป็นสวนดอกไม้ให้ญาติโยมมาพักผ่อนหย่อนใจพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาพักผ่อนนะโยมเนาะ ทางวัดก็จะประดับประดาตุ๊กตาน่ารักให้ญาติโยมเนี่ยเข้ามาเที่ยวมาชมกันได้ มีที่นั่งให้เรียบร้อยนะโยมนะมีที่นั่งพร้อมกับชมอุทยานต่างๆของวัดที่วัดได้จัดสร้างทำขึ้นและวัดนี้จะมีต้นไม้โชคโยมขึ้นกลางวัดเผื่อญาติโยมคนไหนมาก็จะมาลอดต้นไม้โชคตรงนี้กัน เดินลอดต้นโชครับประตูชัยนะโยมนะมุมนี้ก็เป็นมุมไฮไลท์มุมสวยเวลาญาติโยมมาก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้สวยมาก พาญาติโยมชมวัดก่อนนะโยมนะ นี้จะเดินทางตรงไปไหว้พระเจ้าทันใจนะโยมนะไปชมพระเจ้าทันใจ นี่เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ทางวัดจัดให้เป็นโรมณียสถานร่มรื่นญาติโยมก็จะมาถ่ายรูปมาพักผ่อนหย่อนใจได้ เดินทางเข้ามาก็จะ มาชมวนอุทยานซึ่งอาจารย์จัดขึ้นสวยงามร่มรื่นมาก มีขดน้ำหินน้ำตกด้วยนะโยมนะมีน้ำตกให้ญาติโยมมาถ่ายรูปมุมต่างๆของวัด เป็นอุทยานสวยงาม ญาติโยมที่จะมาเชียงใหม่นะโยมนะมาเที่ยวได้วัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่มาแล้วก็ชื่นชอบบอกว่าเออมาแล้วร่มรื่นถ้าอาจารย์มีความสุขเพราะอาจารย์จะปลูกไม้นานาพันธุ์เต็มไปหมดเลยเพื่อต้อนรับศรัทธาญาติโยมแล้วก็จะมีมุมอุทยานพระพิฆเนศนะโยมนะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จให้ญาติโยมมากราบไหว้ขอพรที่นี่ด้วย เรียกว่าญาติโยมมาที่นี่มีครบหมดเลยมาไหว้ได้หมด ทุกจุดจะเป็นมุมที่ทางวัดตกแต่งประดับประดาให้เกิดความสวยสดงดงาม มีหลายปางนะโยมนะเดี๋ยวพาญาติโยมชมเนาะเผื่อญาติโยมจะพาลูกหลานมาเที่ยวมาชมตอนนี้อาตมาภาพว่าวัดเรานะโยมกำลังพัฒนาญาติโยมที่มาก็จะได้มาร่วมพัฒนาวัดบารามให้เกิดความสวยงาม เป็นมุมน้ำตกสวยๆเผื่อญาติโยมคนไหนที่มาแล้วจะมาถ่ายรูปบันทึกภาพนะโยมนะสามารถมาถ่ายได้เลย มีหลายมุมมากโยมวัดของเรา พาญาติโยมไปชมเนาะจะมีปางต่างๆกับญาติโยม ชมวัดชมวา เปิดน้ำตกกัน โน่นสิขึ้นข้าเอาโลกขึ้นข้าเอาข้างใน เอาวันนี้ญาติโยมที่มาชมวัดชมวานะโยมนะเที่ยวชมวัดชมวาอาจารย์เดี๋ยวพาถ่ายภาพมุมต่างๆให้ญาติโยม ได้ชมวัดอาจารย์ให้ทั่ว อันนี้เป็นต้นทีเฟิร์นต้นทีเฟิร์นนี่ก็ปลูกแล้วก็เย็นโยมเวลาเราไปที่ไหนเนี่ยต้นไม้พวกนี้มันจะให้ความร่มรื่นความชุ่มเย็นนะโยมนะ พาชมวัดให้ทั่ว ญาติโยมที่มาลอดต้นไม้โชคก็จะได้ มีโชคมีลาภโยมวันนี้พาญาติโยมลอดต้นโชคด้วยเนาะจะได้มีโชคมีลาภ พาลอดต้นไม้โชคจะได้มีโชคลาภกันที่นี่นะโยมเนาะ จะพาไปลอดประตูชัยต่อจะมีซุ้มประตูชัย นี่ก็จะมีประติมากรรมตุ๊กตาดินปั้นให้ญาติโยมทั้งหลายมาถ่ายรูปกัน เด็กๆมาก็จะชอบโยมแล้วก็มีหม้อน้ำ ตุ๊กตาดินปั้นนะโยมนะ น่ารักมากญาติโยมพาลูกหลานมาเที่ยวได้เพราะว่า เด็กๆก็จะชอบมาถ่ายรูปมาเซลฟี่ด้วยตรงนี้จะเป็นมุมของอ่าซุ้มประตูชัยซึ่งอาตมาภาพก็จะทำเป็นซุ้มประตูชัยขึ้น เกิดญาติโยมจะได้มาลอดซุ้มประตูชัยนะโยมเนาะ สวยงามมากครับอาจารย์ ลอดซุ้มประตูชัยให้ญาติโยมมีชัยชนะนะโยมเนาะตลอดทั้งปีอย่าได้ทุกข์อย่าได้จน มีแต่ความสุขความเจริญ นี่ลอดซุ้มประตูชัยมาแล้ว ทุกมุมจะมีดอกไม้สดต้อนรับญาติโยมเป็นมุมเป็นมุมเต็มไปหมดเลยญาติโยมมาก็จะมีความสุขนะโยมนะ นี่ก็เป็นมุมเดินออกมาทางนี้จะพาไป ไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจให้เราได้ทันใจทุกอย่างนะโยมเนาะ พามาทางนี้อันนี้ก็จะเป็นพระมหาเจดีย์เก่าแก่อายุห้าร้อยปีของวัดแล้วก็มีพระอุโบสถ หรือว่าพระบุพระวิหารโยมสร้างบูรณะครั้งท้ายสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม พ่อโชคดีพ่อชันใจนะโยมนะได้มากราบไหว้ขอพรให้เราทันใจทุกอย่างตรงที่นี่สาธุ ญาติโยมนะมาเที่ยวชมกันได้นะโยมนะเปิดญาติโยมต้อนรับญาติโยมทุกวัน มาเที่ยวมาชมได้ อ่ะมาแล้วมีความสุขโยมเนาะแม้แต่เณรน้อยยังหัวเราะเลยโยมน่ารักนี่ ร่มรื่นนะโยมนะสวยสดงดงาม เนี่ยญาติโยมบางคนโอ้ฉันจะไปเที่ยวที่ไหนดีมาเชียงใหม่มาได้เลยวัดท่าใหม่อินะโยมนะมาเที่ยวได้เลย นี่ต้อนรับญาติโยมทุกท่านด้วยความสบายใจนะโยมนะมาแล้วมีความสุขวัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โยมเนาะมาถ่ายรูปด้วยกันตรงนี้มุมนี้ ทุกมุมโยมก็จะมี มุมให้ญาติโยมมาถ่ายรูปสวยๆกัน มาเที่ยวมาชมได้ต้นไม้นี้ร่มรื่นสวยสดงดงามเสียงน้ำตกดังเต็มไปหมด อ้าวฝากญาติโยมทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์พากันมาเที่ยวมาทำบุญได้ทุกวันที่วัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอญาติโยมผู้ติดตามได้เปิดเข้ามารับชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมดังใจทุกปรารถนาทุกประการขอให้ร่ำให้รวยอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะสาธุ